ดูครับจะแตกหรือไม่
หนึ่ง
พี่เราพี่ปล่อยไปหมดเลย
ปล่อยเลย ปล่อยทิ้งไปเลยอ่ะ
ใช่
สวัสดีครับผมพบกับ Ha nee Channel นะครับผมนี่
จากห่างหายไปนาน
วันนี้จะมาจัดการปลานะครับ ส่วนนี้บรรยากาศกระแรงครับ ดูนะครับ
มา
ประสบการณ์ใหม่ครับ
ทอดแหครับผม
พาเด็กเมืองมาแบบชมอ่าการทอดแห
การหว่านแห
การหว่านแห ถ้าทอดแหต้องตั้งกระทะก่อน
เออ
ไปอันนี้เราก็ลงไปข้างล่างนะครับ
เอาใหม่ไหน
ลมนะครับดูลมนะครับ ลงข้างล่าง
ไม่พูดล่ะโอเค
ใน
อยู่กับพานเคน
ปิดปิดไว้ด้วย
ปิดกันวัว
อ๋อกันวัวไม่ได้กันเรา ไม่ได้กันเราใช่ไหมเพราะว่ากัน
วินมีน่ะ
ต้นไหน
วินบอกพากูมาลำบากอีกแล้ว
กำลังถึงไม่บอกไงว่าจะมาหนามนึกว่าลงน้ำก็มาขาสั้นล้วนๆ
Five minutes later.
ขอได้กินทุกคืน
วันนี้จะได้ปลาไหมครับ
โอ้วันนี้
ตัวใหญ่ไหม
อันนี้ได้ของจริงล้านเปอร์เซ็นต์
อธิบายหน่อยอธิบายหน่อยทำไมตัวใหญ่ต้องตอนเย็น
นู่น
ไปตลาด
อีกที่ไปอีกที่หนึ่ง
ไปอีกทีนึง
เออ
เดี๋ยวพี่ได้ลงน้ำได้พี่ได้ลงน้ำสมใจ
อ๋อ ต้องต้องตอนเย็นเพราะว่าตลาดเปิดตอนเย็น
อ๋อซื้อซื้อปลาตลาดอะ
ตลาดไปไปมานี่เออแล้วยกขึ้นยกขึ้นแล้วอีกข้างหนึ่งไปทางนู้น
ทางโน้น
แล้วก็
อืม
นะครับคนเมียงสอนคนไทยนะครับวันนี้
รอบรอบตรงนี้
แล้วตรงนี้
อ่าแค่นั้นแหละแล้วก็ปล่อยปล่อยตรงนี้
อ่า
ครับ
ข้างหนึ่งครับ
วันนี้จะได้ปลาไหมครับพี่วิน
อ่าไปนี่
หรือว่าเอาให้กลางก่อนไหม อย่าเพิ่งไปถึง
ทำมือทำมือไปนี่
อ่า
มือจะได้ครับมือจะได้ครับ
ทำมืออย่างนี้
ยาก
อันนี้คือทอดแห
อ๋อเออโทษเลย
แล้วก็สางอันนี้นี่ปล่อยนี่นะวางไว้แล้วก็สางไปนี่เร็วสองข้างขึ้นต้องมันหัวศอก
นะ
พี่พี่ทำศอกนี้
ใช่
อ่า
เหมือนเราเหวี่ยงเหวี่ยงเอาไอ้ลูกตุ้มนี้มันไปอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยมือหมดเลยครับจะแตกหรือไม่
หนึ่งสองสาม
ไอ้พี่ก็ปล่อยเชือก
พี่เราพี่ปล่อยไปหมดเลย
ปล่อยเลย ปล่อยทิ้งไปเลยอ่ะ
ใช่ ฮะแล้วเปิงใจเตียวมันแตก <laughs> มีเนียนเนาะ
ที่จับให้
ลายมีเนียนเลยนะครับดู
ถ่าย ถึงพี่ตัวตูดแคม
<laughs> ตอนนี้ มีเนี่ยคนเดียว
Five minutes later.
ด้วย มีเรียงองศา แตกอยู่นิดนึง
ศอกหลุดเมื่อกี้ เฮ้ยอย่าได้อยู่เฮ้ย โยนเลย
โยนข้างบนนะพี่
มันออกไป ขอบไอ้นี่
อีตัวใหญ่ด้วย นี่นะครับพี่วินได้ตัวใหญ่ อืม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  อืม อืมนะครับ
ขำหัวแล้วนี่
เดี๋ยวเนี่ยนะ
บอกมันขำคนเดียวมัน
มันนี่ทอดกันเนาะ ย้ายย้ายหมายไป
ไปข้างล่างนะครับ
ข้างล่าง
ติดตามชมได้
ตรงสะพาน
เฮ้ยขอก่อนขอกระเล้งครับ
อย่างก็เขาแห้ง
ขอแห้ง
เออ ดูกล้องนะ
ใหญ่ ใหญ่แล้วเหรอ
กล้อง
ถ่ายอยู่
ถือดีๆเลย ตัวใหญ่ใหญ่
ถ้าถ้าดิ้นนี่กูตบขึ้นนู่นเลย
ขึ้นมา เราจะขึ้นมาแล้วดูปลา
ตัวไม่ทันมัน ตัวนั้น ไอตัวที่พี่ขวา มันออกมานอกอันนี้แล้วนะนอกตะข่ายแล้วนะ
จับได้
กดมันลงดินจมดิน <laughs> แล้วค่อยคว้าได้ดิน ครับโอ้จำเป็นแล้วพี่ถ้าจับปลาต้องแยกที่นี่ถูก อ่าจับยัง